ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มาร่วมบุญทอดกฐินที่วัดเขาแดงนะครับ วันนี้คุณยายเอียงนะครับ เป็นประธานกฐินด้วย คุณยายเอียงก็เป็น เป็นยายของภรรยานะครับ เป็นประธานกฐินในครั้งนี้ ก็วันนี้มีศรัทธานะครับ มาออกร้านกันเต็มเลย ออกร้านกันเต็ม ร้านกันเต็มเลย <laughs> อ้าว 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 คุยกันดีๆ ตอนนี้ตากล้องมา ตากล้อง ตากล้องมาจากต่างประเทศด้วย เออ ตากล้องมา ตากล้องถ่ายรูปแล้ว ถ้า ถ้าไม่หยุดร้องนะ
ทำไมครับทำไมครับ
แล้วยายมาจากไหนครับยาย มาจากไหน
มาจากยังชุม
ฮะ
ยังชุม
ฮะ
ยังชุม
อ๋อ ยายชมนึกว่าปทุม กี่ปีแล้วปีนี้
ไม่ใช่นะ
ครับ
แปดสิบห้า
อ๋อ แปดสิบห้า แก่กว่าพ่อตาห้าปี <laughs> ครับ ยายมาจากยางชุมนะครับ โอ้โห วัยรุ่นมาเพียบเลยวันนี้ อันนี้แฝดไหม แฝดปะ เออ สวยเหมือนกันเลย ครับ เด็กๆก็มาร่วม อ่า งานทอดกฐินกันเต็มนะ เด็กๆนี่คือเจน เจนอัลฟารุ่นต่อไปนะครับ รุ่นที่มาแทนพวกเรานะครับ โอ้ ลอยด้วย ก็หลายร้านก็ออกร้านกันนะครับ จัดร้านนะครับ ออกร้านก็ชื่นใจนะครับ ชื่นใจ เยอะนะ จะเข้าไปถ่ายคนแน่นเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานะครับ พุทธบริษัทสี่นะครับ อุบาสก อุบาสิกา พระภิกษุสามเณร พระภิกษุสามเณรเป็นช้างเท้าหน้านะครับ อุบาสก อุบาสิกาเป็นช้างช้างเท้าหลังนะครับ ที่จะจรรโลงพระศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็อาศัยการสร้างทานบารมีนะครับ เป็นรากฐานเลยนะครับ เพราะว่ายุคที่ผ่านมานะครับ เก้าปีที่ผ่านมาพระพุทธศาสนาถูกทำลายนะครับ เพราะว่าศาสนาอื่นเข้ามามากนะครับ เข้ามาในรูปรัฐะนะครับ ของเรานะครับ เราชาวพุทธต้องช่วยกันลุกขึ้นมาปกป้องฟื้นฟูและดูแลพระพุทธศาสนานะครับ ด้วยการนะครับทำทานรักษาศีล ออกร้านงานกฐินผ้าป่าก็ช่วยกันนะครับ คนก็มารับทานกันนะครับ รับทาน อีกคนก็แจกทานกันนะครับ ก็ได้บุญกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งผู้ให้ผู้รับมาตรงกันนะครับ ครับ ได้บุญใหญ่ มาทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ ทุกเพศทุกวัย อืม แจกทานกันอิ่มเอิบเบิกบานกันนะครับ โอ้ สาธุ โอ้โฮ อิ่มเอิบเบิกบานในบุญกันนะครับ โอ้โฮ อันนี้ก็สุดยอดเลย สาธุ สาธุ โอ้ โอ้โฮ
อันนี้ใช่ไหม
ครับ ๆ <chuckles> ครับ นะครับ เอ่อ เป็นเทศกาลงานบุญนะครับ บุญ บุญพิเศษจริง ๆ นะครับ ได้บุญใจไปตามกันเลยนะครับ ปีหน้าต้องมาออกร้านบ้างนะ สนุกสนาน อ่า ผม โอ้โฮ อันนี้
เอาไม่ได้เอาไม่ได้นี่เขาแจกเฉพาะร้านค้าเอาไม่ได้ครับ
อันนี้มัคทายกเหรอ <laughs> น้าอึ๊ด น้าอึ๊ด นะครับ อึ๊ด ครับ โอ้ ช่วยกัน ช่วยกัน อันนี้ห่อ ห่อหมก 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 ห่อหมกทะเล โทษนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ ห่อหมก อันนี้อะไร เฉาก๊วยเหรอครับ อะไร ฮะ โอเลี้ยง โอเลี้ยง งั้นฉันขอแก้วหนึ่ง ยังไม่มีใคร มีไอศกรีมนะครับ โอ้ ลูกหลานก็ชอบไอศกรีมจริงๆ แหม Where you come from? โอ้โฮ น่ารักจริง ๆ แบบนี้นี่ โอ้โฮ สวยเลย นางงาม นางงาม